ระเบียบเมื่อก่อนตำรวจได้เงินรางวัลหลังจากใช้มาประชาชนบอกเอ๊ะตกลงตำรวจจับผมออกใบสั่งเนี่ยประสงค์ต่อทรัพย์หรือประสงค์ให้เคารพกฎหมาย
อืม อืม
นะครับ
อืม
ยืนยันตรงนี้ต่อหน้าคุณรณรงค์ต่อหน้าคุณเกรียงไกรคุณมาร์ค
อืม
กำลังเสนอขอยกเลิกเงินรางวัลค่าปรับพรบจราจรทางบก
อืม
แต่เนื่องจากมันมีข้อบังคับกระทรวงการคลังปีสี่สี่มีระเบียบกรมบัญชีกลางมันมีพรบจราจรทางบกกำหนดอยู่เพราะฉะนั้นคณะทำงานที่ผบ.ตั้งเนี่ยกำลังทำขอแก้ไขข้อบังคับขอยกเลิกระเบียบเงินรางวัล
อืม อืม อืม
ขอ ในเรื่องของพรบ
อืม
ขอเวลาให้ทำงานสักนิดนึงแต่พูดกันต่อหน้าเนี่ยมีประชาชนดูเป็นล้าน
อ่ะ อืมอืม
นะครับผมจะมานั่งโกหกผมพูดไม่ได้หรอก
อ่ะ
ท่านผบ.ตร.ให้ผมเป็นตัวแทนมาชี้แจงต่อสื่อต่อสังคมเลยว่า
อ่ะ
เมื่อเงินรางวัลค่าปรับพรบจราจรทางบกทำให้ประชาชนมีข้อครหาว่าตำรวจทำเพราะหวังต่อทรัพย์ไม่ได้หวังให้เคารพกฎหมาย
อ่ะ ครับ อืม
วันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำลังจะเสนอขอยกเลิกเงินรางวัลต่อไปนี้ไม่มีแม้แต่สลึงเดียว
ตำรวจจราจรไม่ได้แล้วเอาทำ
อ่ะแล้วแล้ว แล้วตำรวจจะอยู่ยังไงฮะ
เขามีเงินเดือนนี่ครับ
ไงอ่ะ อ่ะ
แต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่พอไงฮะ
เอาใจเย็นๆ ใจเย็นๆเขามีเงินเดือนฟังให้ดีนะแล้วเงินค่าปรับทั้งหมดถูกส่งไปเป็นรายได้แผ่นดิน
อ่า อ่า
นะครับต่อไปนี้ไม่มีเลยแม้แต่ศูนย์บาท
อืม
ครับฟังผมให้ดีนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเรากำลังขอกระทรวงการคลังว่าในกฎหมายแรงงาน ในกฎหมายแรงงานเนี่ยข้าราชการต้องทำงานวันหนึ่งไม่เกินแปดชั่วโมง
ครับ อืม ครับผม
ตามระเบียบว่าถ้าทำงานเกินกว่าวันละแปดชั่วโมงให้ได้รับค่าตอบแทนล่วงเวลาชั่วโมงละห้าสิบบาท
อ่า อ่า
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันหนึ่งต้องไม่เกินสองร้อยบาท
อ่า
ตรงนี้เรากำลังขอกระทรวงการคลังว่าถ้าเกิดตำรวจจราจรที่ทำงานอยู่วันละสิบสี่ชั่วโมงสิบหกชั่วโมงเนี่ย
อ่า อืม
ขอชั่วโมงละห้าสิบบาทเป็นค่าตอบแทนให้เขาได้ไหม
อ่าครับ
ถ้าเกิดมันมีเงินอยู่กระทรวงการคลังเขายินยอมก็เอามาทดแทนตรงนี้แต่มันไม่เกี่ยวกับออกใบสั่งแล้ว
อ่า ครับผม อ่า